สวัสดีค่ะ ชื่อ นางสาวพิราพัฒน์ทับทิมทองนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มีธุรกิจก็คือเปิดร้านเป็นร้านบ้านสะพานไม้นะคะ อยู่ที่ถนนยมจินดานะคะ ย่านเมืองเก่าจังหวัดระยองค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเมนูที่มานำเสนอนะคะก็คือกะปิคั่วค่ะกะปิคั่วก็คือเป็นอาหารไทย แต่โบราณนะคะที่มีกันมานานนะคะ ตัวกะปินะคะก็จะเป็นกะปิที่ทำจากชาวบ้านโดยตรงคือของระยองแท้ๆนะคะเราก็ใช้กะปิแท้ๆในส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่ามีกะปิเป็นแม่งานนะคะเป็นตัวหลักนะคะ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวกุ้งแห้ง กุ้งแห้งเนี่ยคือกุ้งแห้งที่ทำจากระยองเหมือนกัน คือทุกอย่างจะเป็นของระยองทั้งหมดเป็นของพื้นบ้านที่เราหาทานได้ง่าย แล้วก็ มันมีอยู่ทุกครัวเรือนนะคะ ที่ว่าสามารถเอามาทำทานได้ แล้วก็จะมีส่วนผสมนะคะ ส่วนผสมของกะปิคั่วนะคะ ก็จะมี พวก มะกรูด ใบมะกรูด กระเทียม หอมแดง ตะไคร้กระชายข่านะคะ แล้วก็จะมีเป็นพริกชี้ฟ้าแห้ง นะคะ แล้วก็จะเป็นพริกขี้หนู ตามด้วยน้ำกะทิ ส่วนผสมทั้งหมดนี้ เราก็ได้นำมารวมกัน คือบอกว่า ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นสมุนไพรล้วนๆนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นน้ำพริกแกง อันแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำพริกแกงกันก่อนนะคะพริกแกงตัวที่ว่าเป็นตัวที่เราจะนำมาผัดกับกะปินะคะค่ะ อันแรกนะคะแล้วก็จะเป็นกระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ กระเทียมเนี่ยก็ประมาณ1ช้อนชา ถ้าเราทานแบบในบ้านเนี่ยก็ประมาณกระหยุ่มมือหนึ่งนะคะ แล้วก็หอมแดงนะคะ ทานเยอะเราก็ใส่เยอะนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ คือทุกอย่างส่วนผสมเนี่ยอาจจะเอามารวมกันแล้วก็ตำด้วยกันก็ได้ นะคะ นี่นะคะ เราค่อยๆอาจจะค่อยๆตำไปก็ได้นะคะ เราตำส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้แหลกนะคะ ให้แหลก ทุกอย่างให้ละเอียดเข้าด้วยกัน นะคะ จะมีตัวตะไคร้เพิ่มลงไป ตัวกระชายนะคะ ตัวข่า มะกรูดซอย มะกรูดหั่นบางนะคะ ทุกอย่างเราโขลกเข้าด้วยกัน หลังจากเราตำพริกแกงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นตัวพริกแกงตรงนี้นะคะ คือจะละเอียดไม่ต้องเยอะ นะคะ มันจะต้องออกหยาบๆนิดนึง นะคะ คือถ้าได้กินแล้ว หอมมากค่ะหอมเครื่องเทศทั้งหมดเลยนะคะ ที่มีอยู่ในเครื่องแกงขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเอาตัวกะปิเนี่ย กะปิเนี่ยประมาณ2ช้อนโต๊ะนะคะ2ช้อนโต๊ะกำลังดี อาจจะแถมนิดหน่อย ก็มาลนไฟนะคะ คั่วให้หอมไหม้ก่อน นี่นะคะ เราก็จะคั่วคั่วคั่วไป คั่วไปเรื่อยๆ ให้มันกลิ่นไหม้มันติดกระทะออกนะคะ สักพักนะคะพอเริ่มได้ที่นะคะ เราก็ใส่พริกแกงประมาณ 2 ช้อนโต๊ะละกัน นี่นะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ ผัดให้หอมนะคะ ให้หอมนะคะ เมื่อเราผัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเร่งไฟนิดนึง เราก็อาจจะหยอดหัวกะทิลงไปนิดนึงก่อน ทีเรื่อยๆนะคะ กะทิที่เราตวงก็ประมาณ 1 ถ้วยตวงเผื่อไว้นะคะ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากัน กะปิมีความเค็มอยู่แล้ว เราจะไม่ใส่เครื่องปรุงใดๆลงไปนอกจากน้ำตาลมะพร้าวนะคะ น้ำตาลเราจะไม่ใช้ เราจะใช้น้ำตาลมะพร้าวอย่างดี จะเป็นตัวน้ำตาลตัวนี้นะคะ มันมีน้ำตาลปี๊บ แต่น้ำตาลปี๊บความหวานมันจะเป็นหวานแบบโดดเกินไป ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ รสชาติของกะปิคั่วต้องมีรสชาติออกหวานและเค็ม แล้วก็ความมันของกะทินะคะ นี่นะคะ เราจะเติมกุ้งแห้งไป 1 ส่วนนะคะ นี่นะคะ กุ้งแห้งเราก็ป่น ป่นพอหยาบๆ เนื้อของกุ้งแห้งจะฟูนะคะ แล้วก็หอม กุ้งแห้งก็จะได้เนื้อเวลาทานกับข้าวก็จะอร่อย ตอนนี้นะคะเนี่ยเราเริ่มได้กะปิคั่วที่แตกมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตักใส่ถ้วยกันนะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือเมนูกะปิคั่วนะคะ ของบ้านๆนะคะ เป็นอาหารที่หาทานง่ายนะคะ ก็คือ